มพระยนยท่งยยืนง,งรรท,ทรงพพรรรระะเิญทงธรรมครองไทยสมัยโศกเถลิงดีโลกเป็นฉัดเกล้าชาวสยามบารมีทะฟูงเฟืองเลื่องลือนามเอกนิยามเอกสัตร์ขัดติยา ฉลองพระชนมพรรษามาบรรจบขอน้อมนบปาทบงก้มเกสาทีพายุโบโหตุมหาราชาแด่คุณเกล้าชาวประชาทรงพระเจริญด้วยกล้าวด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้าคณะผู้บริหารครูผู้ปกครองและนักเรียนโรงเรียนเซนเซอแซมุกดาหาร นโรงเรียนเซนโยแซฟมุกดาหารเป็นโรงเรียนคาทอลิกในเครืออัครสังฆมณฑลท่าแรกหนองแสงบริหารงานโดยคณะนักบวชนิกายโรมันคาทอลิกตั้งอยู่เลขที่72ถนนชย,ยางกูอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารบนพื้นที่10ไร่3งาน18ตารางวา สังกัดสำนักง,งานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามุกดาหารได้รับอนุญาตจัดตั้งเมื่อวันที่13เดือนกันยายนพุทธศักราช2532ปัจจุบันมีมุขคาายกหลุยจำเนียนสันติสุขนิรันเป็นผู้รับใบอนุญาตบาทหลวงวิรัต์นารินรักเป็นผู้จัดการซิสเตอร์นันทิยาเดชาเลิศเป็นผู้อำนวยการ โรงเรียนเซนโยแซฟมุกดาหารเป็นโรงเรียนสหศึกษาเปิดรับสมัครนักเรียนทั้งชายและหญิงในปีการศึกษาปัจจุบันมีนักเรียน1,531คนแยกเป็นระดับปฐมวัย399คนระดับประฐมะศึกษา1,132คนครู69คนพี่เลี้ยง3คนพนักงาน19คน เกียรติสองแสงทาทั่วทินทั่วท้องนาภาโรงเรียนนี้จะมีชื่อระบือทัว,ทวคุณภาพผู้เรียนนักเรียนมีคุณธรรมจริยธรรมและคุณลักษณะที่พึงประสงค์โรงเรียนได้จัดทำโครงการเพื่อพัฒนานักเรียนให้เป็นผู้มีคุณธรรมจริยธรรมและคุณลักษณะที่พึงประสงค์ส่งผลให้นักเรียนเป็นผู้ที่รับผิดชอบมีความซื่อสัตย์และเสียสละ มีความตระหนักคุณค่าของภูมิปัญญาไทยภูมิใจในความเป็นไทยมีจิตสำนึกในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมทำให้เกิดการเรียนรู้อย่างมีความสุนักเรียนมีความรู้ความสามารถทางวิชาการจากการจัดกิจกรรมของโรงเรียนส่งผลให้นักเรียนมีความรู้ความสามารถด้านวิชาการและได้รับรางวัลการสอบแข่งขันทักษะด้านวิชาการมากมาย นักเรียนมีสุขภาพแข็งแรงจิตใจแจ่มใสและมีสุนทรียภาพด้านศิลปะดนตรีและกีฬาโรงเรียนได้จัดทำโครงการเพื่อส่งเสริมด้านสุขภาพอนามัยของนักเรียนไม่ว่าจะเป็นโครงการอาหารกลางวันการออกกำลังกายโครงการตรวจสุขภาพประจำปีส่งผลให้นักเรียนมีสุขภาพอนามัยที่สมบูรณ์แข็งแรงร่าเริงแจ่มใส โรงเรียนมุ่งที่จะพัฒนาผู้เรียนครบทุกด้านคือด้านสติปัญญาร่างกายจิตใจและสังคมให้เป็นคนที่มีคุณภาพมีความเป็นเลิศทางวิชาการและคุณ,ณธรรมเด่นซึ่งจะเป็นพลังในการสร้างสรรค์สังคมให้เจริญก้าวหน้าพัฒนาคุณภาพของครูและบุคลากรให้เต็มศักยภาพ ให้ได้รับการเพิ่มพูนความรู้และพัฒนาทักษะอย่างต่อเนื่องและได้รับสวัสดิภาพชีวิตที่เหมาะสมพัฒนาสถานศึกษาให้มีคุณภาพและมีมาตรฐานมีบรรยากาศแห่งการเรียนการสอนการเสริมสร้างคุณธรรมการดำรงไว้ซึ่งวัฒนธรรมอันดีงามของชาติโรงเรียนได้จะดทำหลักสูตรสถานศึกษาไว้ให้สอดคล้องกับความต้องการของชุมชนและท้องถิน่น โดยจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่มุ่งเน้นนักเรียนเป็นสําคัญรู้จักคิดวิเคราะห์ลงมือปฏิบัติจริงโดยใช้กระบวนการกลุ่มศึกษาจากแหล่งเรียนรู้ทั้งในและนอกสถานศึกษาและนําภูมิปัญญาท้องถิ่นมาบูรณาการกับทุกกลุ่มสาระจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนอย่างหลากหลายเช่นลูกเสือเนตรนารีและกิจกรรมชุมนุมตามความต้องการของผู้เรียนมีการพัฒนาสื่อและเทคโนโลยีที่ทันสมัย และมีคุณภาพอีกทั้งมีการพัฒนาแหล่งเรียนรู้นในโรงเรียนเป็นการส่งเสริมให้ผู้เรียนได้ศึกษาค้นคว้าเช่นห้องสมุดห้องวิทยาศาสตร์ห้องคอมพิวเตอร์ห้องซาวแลบบห้องศูนย์สื่อห้องดนตรีไทยดนตรีสากลย่ด่น าาามามด้านบริหารและการจัดการการพัฒนาระบบข้อมูลสารสนเทศโรงเรียนได้มีการจัดระบบด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัยและพัฒนาอย่างต่อเนื่องโดยนำไปใช้ในการบริหารจัดการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนอีกทั้งเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารของโรงเรียนให้เป็นปัจจุบันและประชาสัมพันธ์ทางเว็บไซต์ การพัฒนาคุณภาพของสถานศึกษาโรงเรียนได้จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพสถานศึกษาและแผนปฏิบัติงานประจำปีให้สอดคล้องกับวิสัยทัศน์เป้าหมายนโยบายของโรงเรียนให้สอดคล้องกับความต้องการของท้องถิ่นมีการจัดระบบประกันคุณภาพภายในทุกๆปีรงเรียน,นยการบริหารงบประมาณและการบริหารโรงเรียน มีการบริหารโรงเรียนอย่างเป็นระบบมีแผนการติดตามและควบคุมการใช้งบประมาณจากคณะกรรมการอัครสังฆมณฑลท่าแร่หนองแสงนำเทคโนโลยีที่ทันสมัยมาใช้ในการจัดระบบบัญชีและการเงินการบริหารงานอาคารสถานที่โรงเรียนได้มีการพัฒนาปรับปรุงอาคารสถานที่ให้มีบรรยากาศการเรียนการสอนมีความมั่นคงแข็งแรงปลอดภัยสะอาด มีระบบสาธารณูปโภคอยู่ในสภาพใช้การได้ดีาาการบริหารงานบุคลากรโรงเรียนได้มีการดำเนินงานเพื่อให้มีความคล่องตัวและมีประสิทธิภาพจึงกำหนดโครงสร้างการบริหารงานออกเป็น4ฝ่ายดังนี้ 1. ฝ่ายบริหารงานวิชาการสฝ่ายบริหารงานบุคคล สามฝ่ายบริหารงานทั่วไป 4. ฝ่ายบริหารงานงบประมาณด้านผู้บริหารผู้บริหารเป็นผู้บริหารมืออาชีพได้รับรางวัลผู้บริหารสถานศึกษาดีเด่นด้านการบริหารการจัดก,การจากสำนักง,งานเขตพื้นที่การศึกษามุกดาหารััยกกในศ์ ดด้านการพัฒนาชุมชนแห่งการเรียนรู้การมีส่วนร่วมของผู้ปกครองและชุมชนต่อการจัดการศึกษาโรงเรียนดำเนินการโดยมีการประชุมผู้ปกครองเป็นประจำทุกทุกปีเพื่อแจ้งนโยบายของโรงเรียนและให้ผู้ปกครองเสนอแนวทางในการจัดการศึกษาที่อยากให้โรงเรียนจัดการศึกษาให้กับผู้เรียน นอกจากนี้โรงเรียนยังได้มีการแต่งตั้งคณะกรรมการสถานศึกษาโรงเรียนเปิดโอกาสให้ผู้ปกครองเข้ามามีส่วนร่วมในการจัดการศึกษาอย่างเต็มที่ทําให้โรงเรียนได้พัฒนาอย่างมีประสิทธิภาพและต่อเนื่องการมีส่วนร่วมของสถานศึกษาต่อการพัฒนาท้องถิ่นและชุมชน โรงเรียนให้การสนับสนุนกับชุมชนและทุกหน่วยงานอย่างสม่ำเสมอที่มาขอความร่วมมือกับโรงเรียนเช่นให้ความร่วมมือกิจกรรมของชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ในวันพ่อแห่งชาติวันแม่แห่งชาติวันเข้าพรรษาวันออกพรรษานอกจากนี้ยังได้มอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียนที่ขาดแคลนทุนทรัพย์นำนักเรียนมอบสิ่งของทำบุญตามโครงการทำบุญ9วัดร่วมรณรงค์ต่อต้านสิ่งเสพติด ร่วมรณนรงค์ประชาธิปไตยให้ผู้มีสิทธิ์ไปเลือกตั้งในเขตชุมชนโรรงเีียนน้จะมีีชื่่่่ออรรัับททววยูตเาททเดด่่นโยไมอามาจากการดําเนินงานที่กล่าวมาทั้งหมดนี้แสดงให้เห็นว่าโรงเรียนเซนโยแซฟมุกดาหารได้มีการพัฒนาตนเองทุกด้านอย่างไม่หยุดยั้ยงและจะยืนหยัดอย่างเต็มความสามารถในการพัฒนาตนเองต่อไปเพื่อให้เด็ก และเยาวชนเป็นผู้ที่มีคุณธรรมจริยธรรมและมีคุณภาพสอดคล้องกับแผนการศึกษาแห่งชาติที่มุ่งเน้นให้นักเรียนเป็นได้ทั้งคนเก่งคนดีและมีความสุขเพื่อจะได้เป็นพลังสำคัญของชาติต่อไป เกียรตสองแสงทาบทั่วทินทั่วท้องนภาโรงเรียนนี้จะมีชื่อระบือทั่วอยู่ที่ตัวเราทำเด่นโดยไม่ท้อเราปฏิญาณความชั่วเราจะไม่ก่อเพื่อสัญญอณน,น้ำนี้อยู่คู่ฟ้าดินสลาย